ไปแล้วไปแล้ว โอ้เสียดายจัง
ความสุขสมหวัง ดังมาทั่วป่าเขาเขียว เมื่อพี่เดี่ยวหลับของเรา เลี้ยวจากเขตพี่ทหาร
เดี๋ยวมาพี่เดียว
ผ่านผาเดียวดาย พี่ๆน้องๆที่รอถ่าย ก็ต้องถือว่าตื่นเต้นกันใหญ่นะครับ
เป็นช้างลีลาครับ
เพราะว่าพี่เดี่ยวหนีขึ้นไป อยู่ในพื้นที่เฉพาะ ก็เป็นเวลาพอสมควรนะครับ ที่สำคัญก็คือขึ้นไป ในช่วงที่พี่ใหญ่ของเราไม่ค่อยสบายนะครับ เมื่อไปพักผ่อนหย่อนใจ รักษาแผลกายแผลใจ ก็ลงมาให้พี่ๆน้องๆ แม้จะไม่ได้จับจองหัวใจ ก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ถนนเส้นนี้ เรียกว่าถนนขึ้นยอดเขาเขียวนะครับ ด้านบนเป็นผาเดียวดายและผาตรอมใจ ถัดเข้าไปเป็นที่ทำการของ เขตพื้นที่มั่นคงนะครับ พี่เดี่ยวหลับขึ้นไปอยู่ตรงนั้น พวกเราตามกันไปไม่ได้นะครับ ก็รอให้พี่พายกลับมา ก็สร้างความฮือฮาในระดับหนึ่งนะครับ นี่คือหน้าตาของพี่เดี่ยว เมื่อสักครู่ที่เราให้เห็นใกล้ๆ ไม่ได้มีอะไรนะครับ เราต้องพูดว่ามีอะไรสิครับถึงจะถูก ก็เซ็นเซอร์ไว้นะครับ ขาที่5โพ ขืนไม่เซ็นเซอร์ AI จะตรวจเจอความเดือดร้อนจะมาถึงนะครับ ข้อมูลสำหรับพี่เดี่ยวหลับ ออกมารอบนี้มีอาการตกมันนะครับ ปรากฏตัวที่เหวสุวัต เมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ และก็พบว่ามีร่องรอยบาดแผล จนทีมแพทย์ต้องคอยดูแลนะครับ ข่าวว่าฉีดยาไป2 เข็ม ก็คงยาปฏิชีวนะ ระงับการอักเสบนะครับ บาดแผลที่ได้มา ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ อาจจะไปไขว้กับพายตัวอื่น หรือไปยืนให้เขาสะกิดก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ จังหวะนี้เข้าใจว่า น่าจะเป็นจังหวะแรกที่ออกมาจากป่านะครับ รู้สึกว่าช่างภาพของเรา จะเข้าใจอะไรบางอย่างผิดนะครับ หมายถึงสื่อทางผิดนะครับ ปกติการถ่ายภาพสัตว์ป่า ต้องโฟกัสที่ดวงตาเข้าไว้นะครับ แต่นี่มาโฟกัสที่บั้นท้าย สิ่งที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปกติทุกคนต้องอยากได้แบบนี้นะครับ เดินแบบลันล้า หน้าตาหล่อๆแบบนี้นะครับ นี่คือท่าเดินอันเป็นเอกลักษณ์ ของพี่เดี่ยวหลับของเรานะครับ เราเล่นภาพในความเร็วปกตินะครับ ที่ให้เห็นตาแบบนี้ ก็อย่างที่บอกในตอนต้นนะครับ มีเสียงต้นฉบับที่เล็ดลอดเข้ามา แต่ว่าเราไม่ได้เปิดเสียงมานะครับ ได้ยินเพียงแค่ว่า ไม่รู้อะไรทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ พูดไปมากก็ไม่ดี เราเป็นสื่อเสรี พูดอะไรก็ดูให้เหมาะสมสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ บางที AI ก็ไม่เข้าใจ คิดว่าเราให้อะไรสักอย่างที่ไม่เหมาะสมนะครับ ดูจังหวะนี้นะครับ นี่ครับ พี่เดี่ยวโชว์นะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่า พี่เดี่ยวจะเอาไม้ซีก ไปงัดไม้ซุงที่ไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ นี่คือพี่เดี่ยวหลับนะครับ ก็ถือว่าฮือฮาทีเดียว ลงจากเขาเขียวก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับบาดแผลพี่เดี่ยวหลับ ก็เข้าใจว่าน่าจะดีวันดีคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมดู ภาพต่อเนื่องไปยาวๆนะครับ และในท่อนสุดท้าย เราได้นำภาพของพายสู่ล่องไพที่มารับพี่เดี่ยวลงจากยอดเขาเขียวในปีที่แล้วนะครับ เอาไว้ดูประกอบนะครับ
มาแล้วถอย ถอยถอย มือสั่น มือสั่น
น้อย อย่าเน้นถ่ายคนครับ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่แป๊บหนึ่ง <laughs> ถ่ายอยู่
ตอนนี้พลายเดี่ยวหลับกำลังลงจากเขาเขียวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ จะลงไปด้านล่างนะครับ อยู่ระหว่างการเดินทางครับ